พะเยาน็อตลอตเตอรี่พลัสได้เดินทางพร้อมทีมงานด้วยขบวนรถสีแดงกว่า สิบ คันนำเงิน สิบแปด ล้านที่ทางจ่าสิบเอกสงกรานต์อินจันทร์อายุ สี่สิบสอง ปีบ้านเลขที่ เก้าสิบแปด หมู่หนึ่งบ้านป่าเฮียตำบลคือเวียงอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาได้ซื้อฉลากจากแอปปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวน สาม ใบยอดเงิน สิบแปด ล้านจึงได้นำเงินจำนวนดังกล่าวเดินทางมามอบให้กับจอ สอเสือ ออ่างสงกรานต์อินจันทร์ถึงที่บ้านท่ามกลางบรรยากาศญาติพี่น้องและชาวบ้านที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคึกคัก หลังจากได้เปิดกระเป๋าเงินจำนวน สิบแปด มัดมัดละ หนึ่ง ล้านบาทมาวางเรียงบนโต๊ะสร้างความปราบปรื้มอให้กับจอ สอเสือ ออ่าง สงกรานต์อินจันทร์ครอบครัวและญาติพี่น้องชาวบ้านที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วย
เดี๋ยวก่อนตัวทำไว้เจ้าสุดท้ายนี่ก่อน
ครับเดี๋ยวเราใช้การส่งเสื้อแป๊บนึง
เสื้อแดงหมดเนาะ สลับกันแล้วเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวหอตังแค่รู้บ่ เดี๋ยวนี้สมัครละเดี๋ยวนี้สมัครละสมัครเจ้าละเดี๋ยวเขาไป สมัครละ
ฮะ